สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านหลากหลายราคาครับผมก็ อ่าเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปครับผม สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ สอง องค์ก็ลดเหลือ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับผมก็สองร้อยห้าสิบ บาทก็จะมีตั้งแต่รายการที่หนึ่งนี้ถึงรายการที่ ยี่สิบ นะครับเนี่ย หนึ่งถึงยี่สิบก็จะรายการละ สองร้อยห้าสิบ ครับ แต่จะซื้อคู่ก็ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมครับผม ส่วนแถวล่างเนี่ยครับเนี่ย อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ หกองค์นี้ก็จะ อ่า ผมเอาราคาเดียวครับผม องค์ละ สามร้อย บาทครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็วันนี้ครับผมมีรายการพิเศษมาต้นหัวคลิปเลยครับผมนี่ นี่ครับ เป็น อ่า ขุนแผนขี่หงส์พายหลวงพ่อกลวย นี่ใครสายหลวงพ่อกลวยวันนี้ผมได้มาสององค์ครับผม แล้วก็องค์นี้นี่ผมเพิ่งจะเคยเจอนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรพิมพ์ไก่ชนนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน เห็นเจ้าของเขาบอกอย่างนั้นนะ นี่เขาบอกว่าหาพบเจอได้ยากครับผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันเหมือนกันครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูรายการพิเศษของ อ่า รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการพิเศษนะ นี่ เป็นเนื้อผงน้ำมันครับผมนี่ พร้อมเลี่ยมกรอบมาเดิมๆนะครับ เนี่ยครับ พระใช้งานครับผมนี่ พระบ้านๆครับผม พระสไตล์บ้านๆ ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม บางทีอาจจะส่องให้ได้ไม่ชัดครับผม นี่ครับ เป็นขุนแผนขี่หงส์พายครับผม นี่ครับผม ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะครับผมเนี่ย นี่ครับ จะไม่ชัดนะครับผม เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม อยากให้พี่ๆดูกันแบบชัดๆครับ บางทีกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยครับผม เป็นขุนแผนขี่หงส์พายเนื้อผงน้ำมันครับผม เป็นของหลวงพ่อกลวย วันนี้ได้มาสององค์ครับผม เป็นของหลวงพ่อกลวย นี่ครับ นี่ครับผมเผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมอันนี้เป็นรายการพิเศษอ่า รายการที่หนึ่งอันนี้ผมแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม นี่เป็นรายการพิเศษนะครับผมอ่าสำหรับรายการพิเศษรายการที่สองนี่ เขาบอกเป็นพิมพ์ไก่ชนนะครับผมผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่เนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับนี่ บ้านนี้ผมได้มาสององค์ครับผมนี่ นี่ครับ เห็นเจ้าของก็บอกว่าไอ้พิมพ์นี้ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับผมเนี่ย นี่ครับเป็นพิมพ์ไก่ชนนะครับเห็นอยู่เนี่ยครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่สองนะครับอันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่ สองพัน บาทครับอันนี้ สองพัน บาทนะครับผม มารายการปกติของเราครับผมนี่รายการที่หนึ่งครับผม นี่จะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับ นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จอันนี้เลี่ยมกรอบ เก็บผิวไว้ครับผมเหมือนเขาแกะกรอบออกไปนะครับ องค์เนี้ย นี่ครับเขาเขาแกะกรอบออกไปนะ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สอง อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับผมนี่ จะเป็นรายการที่สองนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สองครับผม นี่ครับรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่สามครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สามนะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่สี่ครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านี่ เป็นวัดเกตครับผมนี่เป็นรายการที่ห้านะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขหกครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเจ็ดครับผม นะครับอันนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขแปดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขเก้าครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขเก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระท่ากันดารครับผมหมายเลข สิบสามครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขสิบสามนะครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสิบสามครับผมนี่ครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่อันนี้เป็นขุนแผนพายคู่ครับผม นี่ครับเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมอันนี้ ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้าครับผมนี่ นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบห้านะครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก นะครับ จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับผม ตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบก็จะราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่าสององค์สี่ร้อยบาทครับผมตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตครับผมรายการที่สิบเจ็ดครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ครับอันนี้รายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปดครับผม ครับอันนี้รายการที่สิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สิบเก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี่เป็นหลวงพ่อเงินวันนี้ก็ได้มาสององค์หลวงพ่อทวดสององค์ครับผมนี่ นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะเป็นพิมพ์นิยมครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมอันนี้ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่มีรอยตัดช่อนะครับตรงนี้ นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบสามผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ก็มีรอยตัดช่อเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับอันนี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบห้าครับผมอันนี้ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับแต่เนื้อหาสวยงามครับผมเนี่ย อ่าเส้นสายลายยันดูครับผม เส้นสายลายยันสวยมากเลยนะครับองค์นี้เนี่ย เนี่ยเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผม นี่ครับดู เนี่ยครับ แต่ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับแต่เส้นสายลายยันสวยผมเลยลองเอามาแบ่งปันพี่ๆกันดูครับผมเนี่ย เผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่ครับผม เนี่ยครับ ดูเส้นสายลายยันนี่สวยงามนะครับองค์เนี้ย เนี่ยครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมอันนี้ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบหกอันนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับผม นี่ครับรายการที่ยี่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ